สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ เริ่มต้นยายมาแต่ตลาดนัดวันอาทิตย์ ซื้อกับข้าวกับปลาพี่น้อง มีทุกอาทิตย์กับข้าว กับข้าวของคนอีสาน มีทุกอย่างที่กินได้ ตลาดนัดเล็กๆ มีปู มีปลา มีอะไร ดอกไม้ก็มี วันนี้วันพระเนาะ มีดอกไม้ มีขนมนมเนย มาฮอดคลิปชงกาแฟแล้วพี่น้องเอ๋ย ยายชงกาแฟให้พ่อบ้านกินตอนเช้า กินกาแฟแล้วก็ไปทำงาน ชีวิตประจำวันของยาย ทำทุกวันนะจ๊ะ ไม่มีวันเว้น ทำทุกวัน ไม่เคยขาด แน่นหน้าที่ของแม่บ้าน พ่อบ้านก็นั่งถ่ากินอย่างเดียว ยายก็เฮ็ดคู่มื้อคู่มื้อ พี่น้องป้องปายเอ๋ย ผัวเมียอยากให้ถืกกัน ฮักกันแพงกันก็ให้เฮ็ดงานบ้านแบบนี้ทุกวัน มันก็บ่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็มีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เรื่องทะเลาะนะ ขนาดเฮ็ดแบบนี้คู่มื้อก็ยังมีอยู่เด้อ ผัวเมียเนาะ เหมือนถ้วยกับบ่วงนั่นแหละ ปอกแป๊กปอกแป๊ก เหมือนลิ้นกับฟันนั่นแหละ อารมณ์ของมนุษย์ สิให้ยิ้มตลอดมันก็บ่แม่นภาพนิ่งเนาะ ภาพนิ่งยิ้ม เดี๋ยวได้ยิ้มตลอดได้ภาพนิ่ง อันนี้บ่แม่นภาพนิ่ง ชีวิตของมนุษย์ เปลี่ยนแปลงไปทุกวัน วันดีวันร้าย ดีแน่ หัวแน่ ยิ้มแน่ ไห้แน่ละ ชีวิตคนเฮามัน